สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ กับชัชนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงอเล็กซิส Mac Allister นะครับนะว่าก็มีความประสงค์ที่อาจจะต้องย้ายทีมนะครับ แล้วก็มีคนสนทีมที่สนใจเยอะไม่ว่าจะเป็นแมนยูลิเวอร์พูลอาร์เซนอลนะครับผม ที วาย ซี Sport ประเทศอาร์เจนตินารายงานล่าสุดว่าตอนนี้มีอยู่ สาม สโมสรได้แก่แมนยูลิเวอร์พูลอาร์เซนอลที่กำลังให้ความสนใจอเล็ก ซิส Mac Allister กองกลางอาร์เจนตินวัย ยี่สิบสี่ ปีจากไบรตันมาร่วมทีม โดยทางอเล็กซิส Mac Allister ต้องการความก้าวหน้าในอาชีพค้าแข้งและมีโอกาสเป็นไปได้ที่จะเข้ามาย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ ซึ่งในขณะนี้มีอยู่สโมสรที่เริ่มการติดต่อในเบื้องต้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว Twitter คาดว่าจาก ใจประวัติการเป็นลูกค้าประจำของไบรตันนะครับอาร์เซนอลนะก็ติดต่อทั้งเบนไวท์แล้วก็ทอสซามาได้ ก็เป็นไปได้นะครับ ถ้าอาร์เซนอลที่จะคว้าตัว Mac Allister มาร่วมทีมนะครับในซัมเมอร์นี้ แต่ก็ต้องดูอีกทีนึงครับ ความพร้อมว่าจะไปดึงตัวอื่นมาก่อนหรือเปล่า หรือจะเอาอีกคนหนึ่งนะครับไคเซโดหรือเปล่านะ อันนี้ก็ต้องดูกันอีกทีนะครับ ส่วนผลงาน Mac Allister ในฤดูกาลนี้นะครับ ลงเล่นไปแล้ว ยี่สิบสาม นะครับ ยิงไป แปด นะครับ จ่ายไป หนึ่ง นะครับในเรามาดูในเรื่องการจ่ายครับ จ่ายทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเจ็ด ครั้งนะครับสำเร็จไปแล้ว หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสี่ ครั้งนะครับ ก็คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ประมาณ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับนะ ก็คือเป็นการเป็นนักเตะที่ค่อนข้างที่จะดีนะครับ เพราะว่าก็ได้คว้าแชมป์โลกด้วยนะ อยู่ในชุดแชมป์โลกของอาร์เจนตินาด้วยนะครับสำหรับ Mac Allister นะครับ ก็ลองดูครับว่าซัมเมอร์นี้จะเป็นยังไงนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ